สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็ จัดร้านนะครับ จัดร้านตรง ช็อปนะครับจำหน่าย ผลิตภัณฑ์สินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของคนรักสุขภาพนะครับกาแฟกกอกนะครับ นิวก็กำลังจัด อยู่นะครับตรงนี้ นะครับก็ ทำชั้นจัด สินค้าก็มา ครบครันหมดแล้วนะครับ จะมีการจัดโปรจัด กิจกรรม นะครับส่งเสริมการขายนะครับ แล้วก็จัดโปรให้กับ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับผม ผลิตภัณฑ์วันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะขึ้นเชลฟ์แล้วนะครับขึ้นเชลฟ์ขึ้นชั้นเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็คือเป็นการจับมือร่วมกันระหว่างรูทีนแซดนะคะ แล้วก็กาแฟกกอก เรากำลังจะมีโปรออกมาในวันที่ 22 นี้นะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจ ที่จะสั่งซื้อหรือว่าสั่งจองกันล่วงหน้านะคะ เพราะว่า มันจะมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็คือ โอเคเคลียร์ นะ จะมีเป็นโอเคเคลียร์นะคะ 5 กระปุก นี่เนาะ โอเคเคลียร์นะคะ 5 ขวดนะคะ เราจะแถมกระชายไปด้วย
โปรนี้เท่าไหร่
โอนี้ 1,000 บาท
1,000 บาทโอ
1,000 บาทจาก 1 โปรเราจะหัก 100 บาทเพื่อเอาไว้เป็นเงินเอาไปทำบุญนะคะ นี่ถ้าใครสนใจนะคะ มีจำนวนจำกัดแค่ 200 ชุดนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่จำนวน 200 ชุดก็คือใครที่สนใจนะคะ โอเคเคลียร์นะคะ 5 ขวดนะคะ สเปรย์นะคะฆ่าเชื้อในลำคอแล้วก็ ตัวกระชายขาวของกาแฟกกอกนะคะ ตัวนี้ 1 ชุด 1,000 บาทนะคะ
ส่งฟรีไหมครับ เก็บเงินปลายทางไหมครับ
น่าจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะตัวนี้นะคะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจนะคะ
ก็ตามเบอร์นี้เลย
ทักเข้ามาได้จำนวนจำกัดแล้วเราจะหักรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ หักรายได้ส่วนหนึ่งของการขายสินค้านะคะจำนวน 100 บาทต่อ 1 ชุดนะคะ เพื่อไปสมทบเป็นเงินร่วมกันทำบุญนะคะ
ทั้งหมดมีเราแค่200 ชุด
200 ชุดนะคะ
200 ชุดนะครับ 200ชุด
ใช่ค่ะใช่ใช่
สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ก็คือใครที่สนใจนะคะ ให้รีบสั่งกันเข้ามานะคะ
นี่นะ 200 ชุด
โดย ผ่านกาแฟกกอกหรือว่าผ่านรูทีนแซดได้เลยนะคะ
ไม่ใช่ต้องเรียกว่าบายมั่งมี
ใช่ใช่ใช่
บายมั่งมีนะครับผ่านบายมั่งมีนะครับ
ค่ะ
ผ่านบายมั่งมีนี่นะครับปกติก็1ขวด250
ก็คือ
บาท
ใช่
แต่ตอนนี้เรามาจัดโปรร่วมกับกาแฟกกอกนะครับเป็น
ใช่
เอาโอเคคีเอ็น นะครับสเปรย์ ฉีดในลำคอนะครับฉีดในช่องปากฆ่าเชื้อต่างๆนะครับเอามาใส่กับ
กระชายขาว
กระชายขาวนี่นะครับเนี่ย นี่นะครับเสริมความมั่นใจในยุคโควิดนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเราออกไปดู
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช็อปสินค้า
ตัวช็อปเนาะช็อปในร้านกาแฟกกอกนะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ของ ใบมั่งมีแล้วก็กาแฟกกอกจำหน่ายใน ห้องนี้นะครับในช็อปนี้ซึ่ง พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่ใน กกอกนะครับสามารถเข้ามานั่งไลฟ์สดนะครับ แล้วก็พักผ่อน อิริยาบถทานกาแฟในช็อปนี้ได้นะครับเนาะใครอยากเข้ามาสอบถามก็เข้ามาตรงช็อปนี้ได้นะครับในช็อปนี้ก็ จะบอกนะครับในเรื่องของ แนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของบายมั่งมีแล้วก็ร้านกาแฟกกอกนะครับนี่นะครับผมส่วนใครที่อยากทานกาแฟก็สั่งมุมด้านนู้นนะครับเนี่ย ตรงมุมด้านนู้น แล้วก็สั่งกาแฟตรงนู้นนะครับแล้วก็นั่งเล่นได้บริเวณภายในร้านนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจัดร้านกันอยู่นะครับผม เนาะจัดร้านกันอยู่ จะเปิดตัวในวันที่เท่าไหร่นะน้องนิว จัดกิจกรรมวันไหนนะ วันที่22นะครับ22 เมื่อลืนนะครับเมื่อลืนเนาะ นี่นะครับนี่ก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบน กาแฟกกอกนะครับเนาะ ป้ายใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นช็อปด้านใน นะครับ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับผม จิบกาแฟเดินเข้าไปในร้านเนี่ย นั่งเช็คอินได้นะครับสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ลาเต้คาปูชิโน่อเมริกาโน่นะครับผม coffee มอคค่านะครับเนาะ หรือว่าอยากกิน coffee pot นะครับเนาะหรือว่า สินค้าต่างๆภายในร้านกาแฟกกอกก็ สั่งกันเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามา ชมผลิตภัณฑ์ นะครับสินค้าต่างๆภายในช็อปนี้นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้กับช่องกาแฟกกอกเราด้วยนะครับ โอ้คนละมุมเลยเนาะ ฝั่งทางนู้นจะเป็นโอเคคลีน นะครับแล้วก็แกมมาเอ็ก ลูทินแซดซินิเฟล็กซ์นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟกกอกแล้วก็ กระชายขาวนะครับ ฉันยังเหลืออีก2นะครับ <laughs> ไม่ต้อง
พี่จะดูต่ำไป
มี ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ อากาศวันนี้เงียบมากเลยนะครับ นี่นะครับร้านก็สามารถเดินมาแล้วก็ เดิน วนมาทางนี้ก็พัก ตรงนี้ได้นะครับตรงสวนหย่อมตรงนี้นะครับ ตรงศาลาตรงนี้นะครับผมเนาะ เราสามารถนั่งได้หรือเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนนี้ นะครับแล้วก็ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ ใครอยากมานั่งหรือนั่งไลฟ์สดหรือว่าอยากมาถ่ายรูปก็ขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ <coughs> นี่นะครับทัศนียภาพด้านบนก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ ฝนตกมา3 วันติดต่อกันแล้วนะครับทำให้อากาศ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ไปทั่วเลยนะครับผม อันนี้บันไดทางลงนะครับ9 ขั้น ก็นั่งจิบกาแฟด้านบนนี้ได้ นะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่อง กาแฟกกอกนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ